สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง การปลูกผัก ไฮโดรโปนิกส์นะครับผมพิกัดอยู่บ้านโนนตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเพิ่นเฮ็ดสวนไว้หน้าบ้านเพิ่นครับ สวยสวยครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปรู้จักกับ เจ้าของฟาร์มมันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องข้างในครับชื่อไหนครับ
ค่ะชื่อ ครูติ๊กนะคะอริสาบุญมานัทค่ะ
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะ
คุณครูปลูกผัก
ค่ะ อันนี้ก็คือเอ่อ red cos ค่ะ red cos อันนี้
อ๋อ
green cos พันธุ์เดียวกันค่ะ
ครับ
ค่ะ อันอันนี้อันนี้ฟินเล่ยังไม่โต อันนี้เป็น green oak นะคะ ตัวที่โตแล้ว green oak ค่ะ
อื มเป็นพืชเป็นพืชตระกูลพวกนี้เนาะ
ค่ะ เป็นตระกูลสลัดค่ะ
สลัดหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ฟินเล่ยังไม่โต ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นต้นกล้ามันค่ะ
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดไว้หน้าบ้านเพิ่นเด้อครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ ต้นกล้า ต้นกล้านี่ประมาณสองอาทิตย์ก็ ลงใส่ถ้วยปลูกได้ค่ะ ใส่ถ้วยปลูกแล้วก็ลงโฟม ลงโฟม ลงโฟมนี่ต้องเปิดน้ำพักทิ้งไว้ก่อนหนึ่งคืน แล้วก็ใส่ปุ๋ย A สิบห้าซีซี ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
A สิบห้าซีซี
ครับ
ค่ะ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงใส่ปุ๋ย B สิบห้าซีซี แล้วก็เอาฝาโฟมมาวางแล้วก็วางเรียงเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผ่านไปสิบห้าวันเราก็ค่อยเติมปุ๋ย A กับ B ลงอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบวันเก็บขายได้เลยค่ะ
แล้วน้ำที่เราใส่เรามีการเปลี่ยนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำใช่ไหมครับ
แค่ดูน้ำแล้วก็เติม ถ้าน้ำลดเราก็เติม แต่ขึ้นช่ายนี่สองวันดูครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แต่พวกนี้เขาไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะครับโอ้นี่ครับ
เนี่ย ถ้าน้ำลดอย่างนี้คือเติมได้ค่ะ
อันนี้รากเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
อะไร อันนี้คือเก็บขายได้แล้วค่ะ
อืมนี่ครับ
อันนี้ green oak green green oak ก็เก็บขายได้เป็นบางต้น เพราะว่าเมื่อกี้มันเจอพายุฝนไอ้โนรูอะค่ะ
ครับ
มันก็เลย
อืม
เป็นต้นไม่เท่ากัน
ครับพี่น้องงามแรงครับเพิ่นปลูกไว้
ค่ะ เสียหายเยอะอยู่ค่ะ
ครับ ผักไว้หน้าบ้านเพิ่นอืม เราปลูกไว้นี่สิมีพ่อค้ามารับเลยแม่นบ่ครับหรือว่าเราไปส่งเพิ่น
อ่า โพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก
อืมอ๋อ
แล้วเราก็เราเรามีลูกค้าของเราอยู่แล้วค่ะ พวกสายสุขภาพสายกินค่ะ
ครับ
ก็ส่งส่งส่งแฟดส่งเคอรี่ส่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วบางทีไปโรงเรียนก็ส่งตามสายทางเขาสั่งค่ะ
อ๋อครับผมนี่ครับ
ค่ะ
คุณครูเพิ่นเฮ็ดบ่ยากเลยครับเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นโครงไม้มุงหลังคาเนาะเอาผ้ายางเราธรรมดา
ค่ะ
นะครับ
มีสปริงเกอร์ติดเพราะว่าเผื่อแดดออกแรงๆผักมันเหี่ยวเงี้ยค่ะ
อ๋อข้างบนก็มี
ก็ต้องเปิดสปริงเกอร์ใส่
เปิดมีสปริงเกอร์ใส่ครับนี่ครับ
ค่ะ แต่ช่วงนี้ผักมันชอบอากาศดีค่ะหนาว
ครับผม
ค่ะผักมันก็โตเร็ว
กระบะก็เป็นกระบะจั่งซี้เนาะเราก็เอาน้ำใส่
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นกล่องโฟมมือสองหาซื้อตามร้านที่เขาขายพวกปลาแซลมอนอะค่ะรับซื้อกล่องโฟมหาหาหาใน
อ๋อ
เฟซบุ๊ก หาในเพจต่างๆค่ะก็ไปรับซื้อมามีกล่องกุ้งกับกล่องปลาแซลมอน
ครับ อ๋อนี่ครับ เพิ่นไปซื้อกล่องมือสองมาครับเพิ่นก็มาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ
ลงลงลงไอเนี่ยก็ไม้ของตัวเองลงทุนซื้อแต่พลาสติกมาคลุมอะค่ะ
อืมเราใช้งบประมาณหลายปานใดนี่ครับโครงสร้าง
อา
เฮ็ดโครง่สร้างนี่
พลาสติกเนี่ย หมดหมดตังเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ส่วนพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยของเราเองที่นาค่ะ
โอ้ ครับ อืม
กล่องโฟมกล่องโฟมหมดเงินประมาณ ไม่เกินพันห้าเพราะว่าซื้อซื้อมาไว้ขายด้วยอะค่ะแล้วก็ตัวเองก็ปลูกเองด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ก็แสดงว่าไม่ได้ลงทุนเยอะมากมายเนาะก็สามารถปลูกได้เนาะทำขายได้
ไม่ค่ะ ผัก ผักก็ประมาณถุงละสามร้อยกว่าบาทพวกเมล็ดมันนะคะเอามาเพาะเองใช่
เมล็ดมันแล้วก็มาเพาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้วยถ้วยโฟมไอ้ถ้วยปลูกเนี่ย
ถ้วยปลูกเนาะ
ก็ซื้อมาพันพันถ้วยก็ ห้าร้อยหกสิบแปดบาทค่ะ
อืมไอ้ไอ้ถ้วยเล็กๆตัวนี้นะครับใช่ไหมครับอืม
สั่งในลาซาด้า อ่าเป็นถ้วยตัวนี้ตัวนี้ถ้วยแบบนี้ถามว่ามันดีมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเราก็ต้องแกะมันมันกรอบอะค่ะมันต้องมันต้องเป็นถ้วยสีขาว
อืม
ถ้วยขาวแบบนี้อะค่ะ
นี่ครับ
มันถึงทน
อืม
ใช้ได้หลายครั้ง
อ๋อตัวนี้จะทนกว่านะครับเนาะ
ค่ะ แต่ถ้าถ้วยเขียวอ่ะมันใช้ได้ครั้งสองครั้งมันก็กรอบเพราะว่ามันมันโดนแดดอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเนี้ยทนแต่ก็แพงนิดนึง
ครับ อืม ครับ
ค่ะแต่ใช้ได้คุ้มคุ้มกว่าไอ้
อ๋อนี่ครับ
ถ้วยสีเขียวค่ะถ้วยสีเขียวราคามันประหยัดแต่มันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันก็จะได้ทิ้งเพราะว่ามันแตกมันกรอบง่าย
ด้านนี้ อืม อันนี้อันนี้ผักขึ้นฉ่ายนะครับเนาะ
ค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ
อ๋อนี่ครับผมปลูกผักขึ้นฉ่ายครับ
ขึ้นช่ายนี่จะกินจะกินน้ำเยอะหน่อยสองวันต้องดูครั้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราต้องคอยดูน้ำแล้วก็
ค่ะ สิบห้าวันก็มาเติมปุ๋ย A กับ B แล้วก็ อ่ากวน ให้ปุ๋ยที่มันนอนอยู่ข้างล่างอะค่ะขึ้นมาด้วย
อื
ไม่ใช่เติมน้ำอย่างเดียวคือตีตีตีน้ำให้ให้ปุ๋ยมันแตกตัวค่ะ
ม ครับ อืมอืมอืม เออนะครับก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับพี่น้องถ้าจะมาทำแบบแนวสุขภาพ ก็ใช้ต้นทุนไม่เยอะนะครับเท่าที่ฟังอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ ก็ลงทุนไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะเราเราเราทำเซตทดลองปลูกชุดละสามร้อยห้าสิบบาท
ไม่เยอะ อ๋อ
เลือกเลือกเมล็ดได้สามชนิดค่ะ
อ๋อ
เซตทดลองปลูกเราเรามีกล่องโฟมให้หนึ่งกล่องแล้วก็เมล็ดพันธุ์สามชนิดแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาอะไรแล้วก็ชุดปลูกแล้วก็ปุ๋ย
อ๋อ
A กับ B ให้ค่ะ
อ๋อรวมทั้งปุ๋ยเรียบร้อยเลย
ค่ะรวมรวมพร้อมปลูก
คือสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยได้ทุกอย่างเลย
ค่ะพร้อมปลูกคุณก็แค่ไปเพาะลงในฟองน้ำอย่างนั้นเองค่ะ
เออ ครับ
ค่ะแล้วก็มี วิธีปลูกให้พร้อมเรียบร้อยสแกน
โอ้
คิว อาร์ code ดูวิธีปลูกค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับด้านนี้นะครับอ่านะครับ สามารถนะครับมาดูแนวทางที่คุณครูบรรทำนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่คุณครูก็ได้นะครับผมคุณครูมีเบอร์โทรป่ะครับ
อ่า มีค่ะ
ช่องทางการติดต่อ
อ่าถ้าถ้า Facebook อ่ะ ถ้า Facebook ของ ครูของ Facebook ชื่อ ติ๊กกี้อริสาค่ะ
ติ๊กกี้อริสานะครับ
ค่ะเพราะว่าจะลงไว้อยู่แต่ส่วนมากจะโพสต์แค่ผัก เพราะว่าโพสต์ขาย ส่วนวิธีอะไรงี้เราไม่ค่อยได้ลงค่ะ
ครับ
เราจะมีให้ในกล่องถ้าลูกค้าเขาสนใจซื้อ
อืม ครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมให้ไอ้เฟซคุณครูไว้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อก็ทักมาทางเฟซนะครับ เดี๋ยวคุณครูเพิ่นจะแนะนำวิธีนะครับนี่ก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งนะครับที่เราใช้พื้นที่ไม่เยอะหน้าบ้านเราแล้วก็สามารถหารายได้ได้นะครับอันนี้คุณครูเก็บขายตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพิ่ง
อืม
ก็มีคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็จอดแวะซื้อ
ครับ
อีกทีค่ะ
ลงทุนไม่เยอะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณครูมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม นี่ครับพี่น้อง การปลูกผักสลัดนะครับ ใช้พื้นที่หน้าบ้านนะครับคุณครูคุณใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ พื้นที่นิดเดียวเองครับแล้วก็ ลงทุนทำ โครงสร้างก็ไม่ใหญ่นะครับ ปลูกแป๊บเดียวนะครับก็ขายได้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ ติดต่อคุณครูคุณมานะครับเดี๋ยวผมให้ เฟซบุ๊ก นะครับวันนี้ก็ พบกับพี่น้องเพียงเท่านี้ครับวันนี้มาในแนว เบาไทยนะครับพอดีคุณครูคุณหมอไทยผมก็เลยต้องลองเบาไทยน้ำเพิ่นนะครับผม โอเคครับเกษตรอีสานคนรักป่าพอครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ